อ่ะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมมากับอีโน่แดงอีกแล้วเป็นเช่นเคยนะครับ แต่ว่ามันโหดจัดอะบิดยกบิดยกเลยอะทุกคน เออวันนี้เราก็เอารถมาขับรถเล่นนะ พอดีจะเอารถไปล้างหน่อยนะครับ แล้วก็ระหว่างล้างเนี่ยผมจะอธิบาย สติกเกอร์ที่ผมติดมาทั้งหลายแหล่นี่นะครับ ว่ามันเป็นมายังไงอะไรยังไง โอเค ตอนนี้มาสัมผัสการขับขี่ Giorno ลูกหกหกก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> แม่ง ดึงจัด ชื้อแล้วก็มาขี่ในเขาเรียกว่า นาปังนะครับแถวบ้านผมเรียกว่านาปังนะอ่า ท่อรถผมก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะท่อรถท่อรถผมอะ ขี่ธรรมดาธรรมดาไป แต่ของผมมันเป็นยางเดิมมาดิ เข้าโค้งเข้าโค้งก็หวาดเสียวนิดนึง ช่างแมวบอกให้เปลี่ยนยางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเอายางอะไรก็ได้แต่ขอเป็นไซส์เดิมอ่ะ เราก็ไม่รู้จะไปซื้อยางอะไรทีนี้ ไปถามแบทแลกแถวนี้เขาก็มีแต่ไซส์ไซส์เล็ก ยางเล็กที่เขาไล่กันนะเดี๋ยวนี้ พอดีว่าร้านช่างแมวเขาไล่ยางใหญ่ แต่แต่ก็ดีนะครับการขับขี่ก็ ก็ดี แต่ผมเคยขับยางแบทแลกแล้วแม่งเกาะถนนดีชิบหายเลย เกาะถนนดีมากเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งนี่โคตรมั่นใจอ่ะ เชียร์ด กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย เบามันจะดับแล้วทุกคนต้องคอยเบิ้ลตลอดเวลา รถยังสะดุดสะดุดอยู่เลยตอนทุกคนตอนเนี้ย โดโด คือผมไปเติม อี แปดห้า ล่าสุดเหมือนกับว่าทางเขาเพิ่งเปลี่ยน จาก เก้าห้า มาเป็น อี แปดห้า แถวบ้านผมมันเพิ่งจะมี เขาบอกว่า อี แปดห้า มันจะผสมกับ อะไร เก้าห้า ซูเปอร์หน่อยนะครับพอดีว่าอะไรนี่แหละของเขาเขาบอกว่ามันผสมนิดเดียว อี แปดห้า มีเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ส่วน เก้าห้า มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยซื้อมาเอาแค่พอขี่เพราะน้ำมันไม่มีขี่ แต่ถ้าว่าตั้งแต่เปลี่ยนท่อมาก็รู้สึกว่าต้องไปจูนใหม่นะครับ นี่แล้วการล้างรถครั้งนี้ผมจะไปล้างเองด้วยผมไม่ง้อใครด้วย เปล่าหรอกไม่มีตังค์เชี่ย <laughs> โทษทีโทษที มีร้านหนึ่งนะครับ ผมเห็นแล้วน่าล้างมากเลย โอเค อากาศตอนนี้ก็ดีมากนะครับขนาดสิบ สิบเอ็ดโมงมันยังเย็นอยู่เลยครับ กำลังเข้าสู่หน้าหนาวพอดีนะปีใหม่ทุกคนเที่ยวไหนก็ระวังระวังกันด้วยนะครับผม โอ้ รถเรามันปิดเปิดบิดเปิดอย่างนี้มันก็ดีนะเวลาขับไปไหนมาไหนมันไม่ต้องรอรอบเวลาจะแซงลงแซงรถอะไรอย่างเงี้ยแม่ง แซงง่าย นี่นะทุกคนมันจะมีร้านเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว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  อีกสักพักหนึ่ง ต้องเข้าไปในซอยอีก ชืบชืบชืบ แถวนี้ก็มีสเต็กลุงหยิกนะครับผมมากินกับแฟนบ่อยนะอย่างแซ่บผมผมบอกให้ แต่ก็แซ่บ แต่ผมชอบสาขา บางแสนมากกว่า มันก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่แล้วแต่ว่าคุณจะกินที่ไหนแค่นั้นเอง ตอนนี้เหมือนรถผมเดินหอบไปแล้ว เสียงโคตรลั่นอะ ชืบ ซอยนี้ก็ทางแคบมากนะครับไม่รู้ว่าถ้ารถสวนมาสองคันเนี่ยจะเป็นยังไงจริงๆมันเป็นทางสวนนะครับมันไม่ใช่ทางทางเดี่ยวนะ ไหนวะ เออแล้วอ๋อก็นี่ไงทางเข้าล้างรถหยอดเหรียญ มีไหมอ่ะ ดูดฝุ่นยางล้างรถหยอดเหรียญ เออเข้าไปดูหน่อยดิ เออใช่ด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปถ่ายในโทรศัพท์นะครับ อ่าทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเริ่มล้างกันแล้วมาลุยกันเลยดีฝ่าเราเดี๋ยวผมจะหยอดไปก่อนสักยี่สิบ อืมตัง ตัง เออตังอยู่นี่ นะครับอ้าวเขารับแต่เหรียญนะฮะวัยรุ่น วัยรุ่นก็พอแพ้ชิบหายแล้วสักครู่เดี๋ยวผมมา โอ้ร้านนี้ดีนะครับมี ตู้ให้แลกเหรียญด้วย อ้าว เอาใหม่ใหม่แบงค์ร้อยอาจจะยังไม่ดี อ้าวมันแบงค์นี้แบงค์นี้ เฮ้ย เออไปแล้วไปแล้วยี่สิบบาท โอ้ไม่พอยี่สิบบาท ชื่อ ไม่กินนะไม่กิน โอเคมึงจะเล่นกับกูใช่ไหม โอเค นี่กระเป๋ารับบูบูผมที่ผมสะพายมาเหี้ยคนมองกันเต็มเลย ไม่เข้ากับตัวเลยเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปหยอดเหรียญกันดีฝ่า เอาไปสักยี่สิบก่อนนะทุกคน ฉีดน้ำก่อน โอเคเมื่อกี้ผมก็ไม่ไหวนะคนโอเคดู ก็กองเลยครับว่าล้างไปยังไงเพราะว่าถ้าผมพูดตอนนี้คงเสียงดังทุกคน เราเป็นผมพูดตอนเช็ดเอาแล้วกันตอนนี้ผมเริ่มออกเสียงดัง โอเคตรงนี้ก่อนน้ำ ต่อไปเราลงโฟม เฮ้ยเราไม่เตรียมที่คงที่ขัดเลยอยู่ไหนวะ อันนี้มันที่ล้างรถ รถใหญ่ไม่ใช่ล้างรถมอเตอร์ไซค์อะดิ อ๋อน่าอยู่ตรงนี้ มาครั้งแรกครับทุกคนเอาไม่ใช่เหี้ยที่ถังขยะ เอาแล้วก็เอาอะไรเช็ดวะ อ๋อนี่ไงฟองน้ำผ้าเช็ดรถ โอ้โห แบบ limited แบบ limited edition อะรุ่นรุ่นเนี้ย ผมต้องทำไงดีวะผมอยากฉีดน้ำไล่อันนี้ว่ะ เนี่ยแล้วเนี่ย คือแบบว่าถ้าเราเอาเงี้ยไปขัดมันจะทำให้ชุดสีเรา เออ เรียกว่าอะไรอะเป็นรอยได้ทุกคนนี่นะ ถ้าสิ่งที่เราเอาไปเช็ดไม่สะอาด น่าต้องไปขัดเครื่อง ต่อไปลงโฟมลงโฟม ลงเกียร์ ก็ ตอนนี้สติ๊กเกอร์รถผมที่ติดติดอยู่นี่ก็สามารถสั่งตัดเอานะครับ สามารถสั่งตัดได้ทั่วไปเลยไอ้ลูกโซนิกนี่ก็มีใน Shopee นะ ผมชอบโซนิกสีแดงเข้ารถดิ ส่วนสติ๊กเกอร์นี้ของชลบุรีโฟนะครับนี่ไม่มองเห็นหรือเปล่านะครับ ได้มาตอนที่ไปงานนะครับ ก็ค่อยๆเช็ดค่อยๆขัดไปครับวนๆถูๆไป แต่สำหรับผมไม่ค่อยไม่ได้แล้วรีบ นี่สติ๊กเกอร์ก็จะมีโป่งลากไอ้โป่งเลสซิ่งนะครับก็เป็นพวกอุปกรณ์แต่ซิ่งหลายแหล่ที่ผมสั่งมาจะเอาไปทำดีนะเออแต่ผมติดคันนี้เฉยเลยกูงงกันแล้วก็มี FRENCH FRED นะแล้วก็มีพี่ปาล์มน็อตน็อตเลดแต่งพัทยาสัตหีบนะครับแล้วก็มีเอ่อหม้อน้ำ บี อาร์ ดี นะครับแล้วก็ช่างแมวอยู่แล้วแน่นอนแล้วก็นี่นะครับมึงไม่ต้องพูดไอ้สัตว์เพราะว่าแล้วก็โซนิกของเรานี่ แล้วก็เขาเรียกว่า Honda Giorno Group นะครับแล้วก็กลุ่มหาชัยแล้วก็ FRENCH FRED ซิ่งโลโก้แดงนะครับส่วนนี้ก็เป็นร้านสติกเกอร์ที่ผมสั่งตัดมานะครับกับอันนี้นี่อันเดียวกันเลยอันนี้ก็เจ๊หญิงจัดให้นะครับของที่สั่งมาก็จะประมาณนี้ ที่ผมมีติดเพิ่มช่วงนี้จะเลื่อนๆหน่อยนะครับทุกคนก็อย่าว่าเดี๋ยวก็จะชอบอะเบื่อก็ค่อยแกะออกก็ช่างมัน ไม่ได้ paint ลงรถไม่ได้อะไรนะครับก็แค่แปะเฉยแปะไม่สวยด้วย นี่ตัวนี้ก็เป็นสีชาบอยนะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเอาเทียบกล้องลงต่ำตัวนี้เป็นร้านสีชาบอยนะร้านขายเสื้อผ้านะอันนี้ก็เป็นของวันมิวออลิวันอันนี้ก็ของวันมิวเลยวันมิววันมิว let's go let's get it man เพลงแรปจะใกล้เสร็จแล้วนะครับเพลงช่องนะ รอรอรอได้แค่รอ ทุกคน แล้วก็จะมีอะไรนำเสนออีกนี่อีเรคคอร์ดนะทุกคนคือสตูดิโอ ของชลบุรีใครอยากอัดพงอัดเพลงก็อัดได้นะครับ mix master ให้พร้อม แต่สำหรับเราเราที่ดูๆอยู่คงจะไม่รู้จักหรอกครับ แต่บอกไปเผื่อมีคนรู้จักนะอ่า แล้วก็นี่โซนิกของผมมาแปะโคตรยากเลยครับแปะกันเองมีบางจุดที่มันไม่สวยด้วยเพียบไม่ไม่ใช่บางจุดหรอกหลายจุดเลยไม่สวยแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้เป็นประสบการณ์ไปรอบหน้าติดแต่เราก็ติดดีๆครับ วันนี้แบบไอ้ฝนมันจะตกอะไรเหี้ย โอ้ไม่ใช่ละ ฝนตกมานี่งามเลยนะผมว่าใช่นะทุกคน อ๋อนะ โอเค ทุกคนก็เหมือนกับว่าตอนนี้เราจะลืมใส่อุปกรณ์ตอนนี้มานะครับ ตอนก่อนขับออกมาจากบ้านนะ นี่ กองโยกได้เลยพอดีเมื่อคืนผมติด หลวงพ่อเข้าไป ลืมใส่น็อตและขี่ออกมาโหดีนะมารู้ตัวก่อนดีนะไม่ผมไม่บิดแรงสงสัยขากลับต้องขี่ธรรมดาแล้วครับทุกคน ไปเดี๋ยวผมล้างรถก่อน แบตผมก็จะหมดละเดี๋ยวเจอกันหลังล้างรถเสร็จนะทุกคนโอเค let's go อ่ะก็ตอนนี้เราได้ทำการออกมาจากที่ล้างรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า อยู่ในซอยแคบนี้อีกแล้ว เมื่อก่อนผมก็วิ่งโกวิ่งแก๊ปขับส่งในซอยนี้ประจำนะครับ ไปดูมือแม่งลั่นนี่เหี้ยเอ้ยคันเร่งมันก็แบบว่านิ่มเกิน กองก็ยิ่งไม่ดีอยู่ทุกคนใส่มาไม่ดีที่ขับมาได้ไงวะเนี่ยเอาดับอีก เจริญเถอะ ก็คือห้ามยกคันเร่งทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ ก็เส ซ็งจริงๆเลยว่ะเฮ้ย อยากจะไปจูนแล้ว โอ้โห
ก็อาจจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากกล้องมีปัญหานะ จริงๆผมอัดไว้นานมากกว่านี้นะครับแต่มันเกิดขัดข้องนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับจนจบนะครับ
จะไปจูนแล้ว ห่วง แม่แรงได้ทุกคน
สวัสดีครับทุกคน